ดานอนไทยแลนด์นะคะดานอนประเทศไทย
อืม
วันนี้จริงๆแล้วเป็นวันโลหิตจางโลกค่ะ ก็จัดงานได้แบบเหมาะสมมากค่ะ ก็ได้ความรู้เยอะมาก เพราะว่าหนึ่งในสามของเด็กไทยนะคะ เสี่ยงเป็นภาวะโลหิตจาง ก็ได้รับความรู้จากบุคลากรทางการแพทย์เยอะมากว่าเออเราควรจะดูแลลูกๆเรายังไงเนาะสองปีแรกสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเด็กขาดธาตุเหล็กเนี่ย มันจะส่งผลไปต่อพัฒนาการถ้า จะส่งผลไปต่อพัฒนาการด้านสมองแล้วก็ร่างกายของน้องๆค่ะ
อืมจริงๆเรามีความกังวลบ้างไหมแพทกับอย่างลูกของเราก็นะอยู่ในวัยนี้เหมือนกัน
คือเราโชคดีมากที่คุณหมอที่ดูแลอลิเชียค่ะ คือตั้งแต่ที่น้องเริ่มทานอาหารประมาณ หก เดือนค่ะ ก็สร้างความตระหนักเรื่องธาตุเหล็ก เราก็ไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าคุณหมอไม่สอนเราก็อาจจะไม่รู้ค่ะ เราก็พยายามอัดพวกตับเนื้อแดง ไข่แดง หรือว่าผักเขียวค่ะ แล้วที่สำคัญแล้วเนี่ย เราก็เพิ่งรู้ว่าต้องทานควบคู่ไปกับวิตามินซี มันจะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้น ก็โชคดีค่ะ เป็นความโชคดีของแม่ที่อัดให้น้องตั้งแต่เล็กๆ แล้วก็ถ้าใครแบบพบตรวจเจอเร็วว่าเราขาดธาตุเหล็กก็สามารถบำรุงแล้วก็เสริม
อือ
มันจะช่วยป้องกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่า
แต่จริงๆธาตุเหล็กมีความสำคัญมากเลยนะในเรื่องของการพัฒนาสมองนั่นโน่น
กับเด็ก
ใช่ค่ะ
นี่อะไร
คุณหมอก็บอกว่า สอง ปีแรกสำคัญที่สุด ถ้าถ้าเขาขาดธาตุเหล็กแม้แต่นิดเดียวเนี่ย ก็ทั้งสมองหรือร่างกายคือมันจะมีพัฒนาการที่ไม่ไม่สมบูรณ์อะใช่ค่ะ
อืม เรื่องนี้คุณแม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ต้องรับมือหรือต้องแบบไอ้นี่เลยใช่ไหมคะ การเตรียมความพร้อมให้ลูกเรื่องนี้
คือมันเป็นสิ่งที่ก็อยากให้ทุกคนตระหนักเลยค่ะ เพราะว่า
อืม
สอง ปีแรกคือ foundation เนอะมันก็จะส่งผลให้ต่อแบบ เวลาเขาโตขึ้นมาอาจจะเรียนหนังสือสมาธิสั้นบ้างหรือนู่นนี่นั่นคือสำคัญมากต่อการเติบโตน้องค่ะ
อืม เพราะบางคนอาจจะแบบละเลย หรืออาจจะแบบมองข้าม เพราะคาด คิดว่า อืม
ใช่ค่ะ คือแพทรู้สึกว่าโภชนาการของเด็กอะสำคัญจริงๆ แล้วก็ บางทีเด็กมันก็ปกติเนาะที่เขาอาจจะกินไม่ครบบ้างหรือเลือกกินบ้าง แต่เราโชคดีที่เรามีตัวเลือกอย่างอื่น อย่างเช่น นมผงเราก็สามารถเลือกที่เสริมธาตุเหล็กได้ด้วย ใช่ค่ะ
อืม ทางเลือกมีเยอะขึ้น
เยอะขึ้นก็อย่างที่บอกค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบพาลูกๆมาตรวจเร็วขึ้น เพราะตอนนี้ก็มีเครื่องมือตรวจที่อาจจะไม่ต้องเจาะเลือดแล้วน้องๆก็อาจจะไม่เจ็บก็
อา
อา
ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม ฝากค่ะฝากงานนี้
ฝากฝากอะไร
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ สามารถตรวจแบบออนไลน์ก็ได้ หรือว่าตามโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ก็จะมีเครื่องมือที่ตรวจที่นิ้วก็ได้ค่ะ
คุณแม่กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ใกล้แปดเดือนแล้วค่ะใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับใกล้แปดเดือนสำหรับท้องนี้แพท
ท้องนี้ก็ ก็แตกต่างจากท้องแรกเยอะค่ะ คือเราก็จะมีความสบายในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็ รู้สึกชิลมั้งคะ อาจจะเพราะว่าเราผ่านมาแล้วอาจจะรู้สึกอ่ะพร้อมรับมือกับคนที่สองมากขึ้นค่ะ
อา
ความตื่นเต้นยังมีเท่าเดิมหรือว่า
เออยังมีไหม
มีค่ะตื่นเต้น ตื่นเต้น แต่ก็รู้สึกเหมือนเราอาจจะ คล่องขึ้นในบางอย่าง
อา
ไม่ได้กังวลเท่ารอบแรกที่แบบอ่ะมือใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำอะไรไม่เป็นเลยใช่ค่ะ
อาการท้องสอง
ค่ะท้องนี้อ่ะ เพศก่อนละกันก็ทราบเพศแล้วค่ะ
อา
แต่ยังไม่ได้เฉลยเพราะทางคุณโน้ตก็อยากจะจัดงานแบบกับเพื่อนๆครอบครัวจัดเฉลย
พี่ต้องพี่ต้องเดาแล้วแหละทีเนี้ย <chuckles>
เดาเลยค่ะ มันก็มีอยู่แค่สองเพศ
ไม่ แต่ประเด็นคือไอ้เขาจะจะจะมีจะมีลูกสาวแล้วเออคิดว่าต้องเป็นลูกชายอะไรอย่างเงี้ย
ลูกสาวได้แล้วไงทีนี้จะเป็นลูกชายเลยเออลูกชายไหมคะ
ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะเดี๋ยวก็กะว่าธันวานี้แหละค่ะเฉลย
อา
เพราะว่าอยากจะเฉลยก่อนน้องคลอดคลอดมกรา
อา ของที่เตรียมให้น้องส่วนใหญ่เป็นสีอะไรคะ
อ่าสปอย
ตอนตอนนี้ยังไม่เตรียมเลยตอนนี้คือเตรียมใช้ของพี่ไปค่ะ
อ้าวจริงเหรอ? อาๆ
<laughs> ใช่ก็ reuse เอา
ๆ ของของพี่ใช้ได้เหรอ?
ใช้ได้
แสดงว่าชิลมากขึ้น
อ่าใช้ได้
สมหวังคุณแม่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ไหมคะเพศเพศ
ค่ะ ก็จริงๆแพทเองไม่ค่อยซีเรียสค่ะ คือเรารู้สึกว่าเขาจะมาก็ก็เพศไหนก็ได้
อืม
เราก็ดีใจมากแล้วที่เขาที่เขาจะมาอยู่ในครอบครัวเราเนาะ
อา
แต่ถือว่าเติมเต็มครอบครัวเลยไหมครบถ้วน
อืม
ก็รู้สึกว่าสองคือมันก็เต็มไม้เต็มมือมากขึ้นนะ
สมใจ
อืม
ใช่ค่ะแล้ว
เตรียมพร้อมให้คนที่อยู่คุณพี่ยังไงครับ กับการที่ต้องมาเจอกับน้อง ต้องรับมือกับน้องแล้ว อะไรเงี้ย
ก็ก็พยายามสอนเขานะคะพยายามสอนว่าแบบเออเรามีเบบีนะเขาก็เขาก็รับรู้นะคะ
อืม อา
เวลาไปไหนเขาชอบเล่นตุ๊กตาเลี้ยงเด็ก
อา
แล้วก็
อะฮะ
จะมาคอยจุ๊บท้องแม่ ไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไง เพราะว่าขวบกับห้าเดือนเองค่ะรู้เรื่องมาก
เออ เออ
เขารู้ว่ามีน้องอยู่ในนี้
มี
รู้ค่ะทุกเช้าก็ถามว่าเบบีอยู่ไหนก็จะมาชี้จะมาจุ๊บท้องแม่
อ่า
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าพอออกมาแล้วเนี่ยจะจะรักน้องหรือเปล่า
ตอนนี้เราเริ่มมากไหมคะที่มีน้อง
ต้องค่อยๆแพทย์ว่าเขาค่อยๆซึมซับค่ะ เราก็พยายามสอนเขาบ่งบอกเขาแล้วก็เขาก็ถือว่าถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวคอยสอนกันไปเรื่อยๆแหละค่ะ
เราเราเริ่มปลูกฝังน้องยังไงบ้างว่าอ่าถ้าน้องคลอดออกมาอีกไม่กี่เดือนจะยังไงช่วยน้องเลี้ยงน้องยังไงอะไรแบบเนี้ย
อา
ก็จริง ๆ เรื่องเลี้ยงน้องเราไม่ค่อยซีเรียสหรอกค่ะ เรารู้สึกว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป แต่ก็พยายามแค่ให้เขารับรู้ว่าเดี๋ยวจะมีสมสมาชิกใหม่ค่ะ
อืม
เพื่อที่เขาจะได้ไม่แตกตื่นหรือว่ารู้สึกว่าแบบเออถูกดึงความรักไปยังไงเราก็
อาใช่ ๆ
เขาก็คือลูกคนแรกแล้วเนาะเราก็
อืม
รับรู้เขาก็สมองเขาพัฒนาไปกว่ากว่าเยอะแล้วว่าเราก็ต้องให้ความสำคัญเขาก่อน
อืมแล้ว อย่างเคสแบบนี้ต้องคุยกับคุณหมอด้วยไหมครับว่า เฮ้ย จะต้อง
หาตรงกลางยังไง
คุณหมอก็ให้คำแนะนำเยอะค่ะ คุณหมอก็บอกว่ายังไงเราก็คุณแม่ก็ต้องเอาลูกคนโตเป็นหลัก
อา
เพราะว่าเขารู้เรื่องแล้ว
อืม อา
ถ้าเขางอแงอะไรคือคนเล็กเขายังไม่รู้เรื่องเนาะอย่างมากเราก็ปั๊มนมให้คนอื่นป้อนก็ได้ แต่คนโตเราเราก็คงต้องเอาเขาเป็นหลัก
อา อืม
ใช่
ตัวคุณแม่มีความกังวลอะไรไหมคะพอเราจะมีลูกสองคนแล้วนะอะไรแบบเนี้ย
สองคนเออ
ตอนนี้ยังนะคะ แต่ก็พอคุยกับแม่ๆท่านอื่น ทุกคนก็จะบอกว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยคูณสองเหนื่อยแบบหัวฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
<chuckles> เออ จริงเออ
คือเราก็รู้สึกว่าเราเรา enjoy แหละค่ะเราก็รู้ว่ามันไม่ง่าย
อา
แต่ก็ทำให้ดีที่สุด
อย่างแพทเองเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงลูกด้วยตัวเองมาตลอด จะมาคนที่ สอง จะยังไงครับ
ก็
จะ จะ จะด้วยตัวเองเหมือนเดิมไหม
คือแพทแพทโชคดีค่ะ
หรือยังไง?
แพทมีทั้งแพทมีทั้งคุณแม่ คุณยายที่แบบตอนนี้ลูกก็ค่อนข้างติด
อืม
แล้วก็มีพี่เลี้ยงด้วยก็เลยทุกอย่าง รู้สึกอ่ารับมือไหว
อา
เรายังสามารถออกมาทำงานโดยที่เราไว้ใจว่าแบบอ่ะเราทิ้งลูกกับพี่เลี้ยงได้ทิ้งลูกกับคุณยายได้ไม่ได้ไม่ได้แบบโอ้เครียดต้องพกลูกไปทุกที่ขนาดนั้นนะคะ
คุยกับคุณสามียังไงบ้างคะ ถ้าเกิดน้องคลอดออกมาแล้ว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แบ่งหน้าที่กันยังไง หรือว่ายังไงกัน
คุณสามีก็ก็เน้นให้พัดเลี้ยงไปแล้วคุณคุณสามีจะเป็นแบบแผนกให้กำลังใจอะค่ะเขาจะจะดูแลเรื่องแบบสุขภาพแม่ส่วนแม่ดูแลลูกประมาณนี้ค่ะใช่
เออ อา อืม อืม
สองคนแล้วปิดอู่ไหมคะหรือว่าคนที่สามไหมมีแผนมีแผนต่อไปไหมคะ
ก็ คุณโน้ตก็ยังอยากมีอีกค่ะ
คุณแม่ไหวไหม
อืม
คุณแม่ยังไม่ไม่แน่ใจจริงๆค่ะว่าจะไหวหรือเปล่าก็บอกบอกไปแล้วค่ะว่าเออเดี๋ยวขอดูคนนี้คนที่สองโตสักขวบนึงแล้วมาคุยกันใหม่เพราะว่าเราเองเอาจริงคิดถึงงานรู้สึกว่าเออเราการที่เราท้องคนนึงมันก็ต้องหยุดงานแป๊บนึงแล้วพอเราคลอดเขาออกมาแล้วเนี่ยเราก็อยากอยู่กับเขาอย่างน้อยหกเดือนแรกให้นมเต็มที่แบบโอ้มันมันฟื้นฟูร่างกายยากนิดนึงค่ะก็อันนี้ค่อยว่ากันเนาะอีกปีนึงมาถามแล้วกัน
อืม อืม อา
แต่ แต่แต่ว่าน่าจะไม่ถึงกับขัดใจคุณสามีใช่ไหมคะ
แล้วแบบแล้วมีคำตอบ
ว่าแบบ เฮ้ย แค่นี้แหละ สอง คน
คุณสามีบอกว่าเตรียมไว้สำหรับสามแล้วใช
อ๋อ
เป็นเพ่ราะคนสามีอยากได้ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นลูกสาวหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ
งาน <laughs>
<laughs> ใช่คุณสามีก็บอกสามแหละกำลังดีกำลังอบอุ่นเขาบอกว่าเหมือนกลัวว่าเขามีอายุกว่าเราเนาะเขาบอกว่ากลัวไปก่อนแล้วหนูเหงากลัวพัดเหงา
อ๋อ
เอาจริงนะ
ก็เลยอยากให้มีลูกเยอะๆ
อุ๊ยคิดการไกลมากเลยอะคุณ
โอ้เขาคิดจริงจังมากค่ะอยากให้เราแบบมีคนดูแลเราเยอะๆ
อือฮึๆ อืม
อืม
มีสามคนตอนนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้เห็นกลับมาทำงานวงการ
แสดงว่า
แต่พัดคิดแล้วค่ะว่าปีหน้าคงต้องกลับมาถ่ายทำสักนิดนึงเพราะว่าเราคิดถึงการแสดงมากเดี๋ยวไปดูว่าแบบเออจะซีรีส์ละครหนังก็เดี๋ยวว่ากัน
อา
แสดงว่ามีติดต่อเข้ามาใช่ไหม
ก็มีคุยกับช่องเรื่อยๆค่ะว่าแบบเออ plan ต่อไปคือยังไง
แต่ปีหน้านี่ให้แฟนๆได้หายคิดถึงแน่นอน
ปีหน้าเหมือนได้ข่าวว่าละครจะกลับมา rerun อยู่ค่ะ <laughs> ใช่แต่ถ่ายทำนี้ก็
<laughs> เออๆมันมันจะกลับมาหน้าจออีกครั้งเออ
เดี๋ยวมาอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดตอืม
แสดงว่าบทนี่น่าสนใจใช่ไหมคะ
ๆจริง
แพทถึงอยากกลับมานะ
คือหลักๆเรารู้สึกว่าเราเรารักอาชีพการแสดงเรา
comeback
ๆอา
สนุกกับการได้ไปกองถ่ายเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ถ้ามีโอกาสก็ยังอยากกลับไปทำใช่
อืมแต่คุณสามีไม่ห้ามถ้าเกิดว่าจะกลับมานี้
ไม่ห้ามไม่ห้ามแต่ว่าอยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะว่าเราจะแบบเออจัดแจงชีวิตยังไงเลี้ยงลูกกับงานคือเราก็อยากทำให้ดีทั้งสองอย่างเนาะอืม
อาๆ
พอเป็นคุณแม่อะ บทบาทเรื่องการแสดงอะไรมันเปลี่ยนไปด้วยคะ
ค่ะ
ไหม มุมมอง
เออโมเมนต์โมเมนต์ของความรู้สึกอะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออมุมมอง
คิดอยู่ว่าต่อไปนี้ต้องรับแต่บทแม่แล้วแน่เลย
ว้า
<laughs> ไม่
<laughs> ก็คือพอรู้สึกว่าอาจจะด้วยอายุมากกว่ามั้งคะหลังๆคือโตแล้วช่องก็ให้โอกาสได้พลิกบทบาทเล่นอะไรที่อาจจะท้าทายมากขึ้น
อืม
อืม
ก็ทุกอย่างแพทว่าตามความเหมาะสมมากกว่าที่ผู้ใหญ่เขาก็ดูแล้วอะ
แสดงว่าเราไม่ได้ซีเรียส ไม่ยึดติดอะไรขนาดนั้น
ไม่ยึดติดกับว่าบทต้องเป็น
อุ้ยไม่ยึด
ใช่ไหมคะ?
นางเอกอะไรอย่างเงี้ย
ติดเล่นอะไรก็ได้รู้สึกนี่แหละคือความสนุกของการได้แสดงใช่
เป็นนัก
แต่ก็ยังเป็นคุณแม่ยังสวยนะ
เออ
ขอบคุณค่
อา ยังเด็กด้วย
เออคุณคุณ
ะ
นะ
แม่ยังหน้าเด็กมาก
โอ้ยแม่แม่เดี๋ยวนี้
เออ
แต่ละคนสวยกันหมดเลยอ่ะเราก็หมองนะ
<laughs>
ถ้าเราไม่สู้
แต่ว่าท้องนี้ก็ดูเปล่งปลั่ง
เออใช่
ดูแบบออ
มี
เออใช่
ร่าพี่แพท
มีน้ำมีนวลใช่ไหมคะ
มันดูไม่ออกเลยว่าท้อง
เออใช่ดูไม่ออกว่าท้อง
เฮ้ย
จริง
จริง
ไง
มันถ้า
จริงเหรอคะ
ว่าท้องแปดเดือน
ท้องท่อนล่างก็ดูไม่ออก
จริงเหรอ
เออที่ถามว่าแขนขาดูไม่ใหญ่ดูไม่ออกเลยหน้าก็
ตายแล้วดูพี่ๆฉีดยา
น้ำหนักขึ้นมากี่โล
ขึ้นมาตอนนี้ประมาณสิบโลแล้วค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหสิบโล โชคดีมากเลยนะที่ไม่
ก็ก็ออกเนี่ยซ่อนรูปสุดฤทธิ์ค่ะ
อันนิดนึง อ่าถ้ารู้สึกดี
ค่ะ ก็พยายามแบบดูแลสุขภาพเนอะเพราะสุดท้ายแล้ว มันไม่ใช่แค่ลูกแต่ตัวแม่เองด้วยจะได้ฟื้นฟูเร็วๆค่ะ
อืม
เท่านี้หมอมีกำหนดหรือยังว่าเออประมาณวันเดือนวันที่เท่าไหร่
มกราเหรอ
ค่ะ
มกรา
หรือ
สิ้นสิ้นเดือนมกรา
เท่าไหร่
สิ้นเดือนมกรา
ค่ะใช่
แต่ไม่ได้แบบว่าดูเลิกษ์กำหนดวันอะไรพวกนี้
ตอนนี้ยังค่ะ ก็กะว่า เดี๋ยวดูอีกทีใกล้ๆเนอะ
อืม
ว่ายังไงว่าคุณหมอแนะนำยังไง
เราเราตั้งใจจะคลอดเองคลอดธรรมชาติหรือว่าผ่า
เองหรือว่า
ครั้งนี้คุณหมอก็แนะนำผ่าค่ะใช่ค่ะ
ผ่าเหมือนเดิม
ผ่าเหมือนท้องแรกเพื่อความปลอดภัยใช่
อืม
ตอนนี้คุณแม่ก็ดูแลตัวเองไปก่อนเนาะ
คุณแม่ดูแลตัวเองก่อนดูแลลูกคนโตด้วยค่ะตอนนี้
รอคลอดเตรียมคลอด อ๋อ
<laughs> ไปดูฤกษ์ด้วยไหมครับ
ดูเลิกก็คงมีดูใกล้ๆแหละค่ะ แต่ว่ายังยังไม่ไม่ซีเรียสตอนนี้ใช่ค่ะ
อืม ไม่ได้ยังยังขนาดนั้น
ชื่อนี่มียังบางคนเขาเตรียมตั้งชื่อแล้วนะแพท
เออใช่เจ้ามีแล้วเออ
ชื่อก็มีคิดไว้บ้างค่ะ แต่ก็กับน้องอลิเชียค่ะ คนแรกเราก็ไม่ฟันธงจนกระทั่งเห็นหน้าเขา คนที่สองก็ก็คงเป็นเหมือนเดิม
ถึงจะ แบบ เออ
รอคลอดปุ๊บแล้วก็อ่ะโอเค ชื่อนี้เหมาะ
แต่ แต่ก็มีในใจอยู่บ้างแล้ว
มีในใจค่ะ คุณพ่อเหมือนเดิมตั้งให้เหมือนเดิม
แต่
ชื่อไทย
ชื่อนี่ต้องดูดวงด้วยไหมคะ
ชื่อไม่ได้ดูค่ะ ก็เป็นแบบความชอบคุณพ่อคุณแม่
อ่า แล้วอย่างคุณโต
เป็นชื่อไทยหรือว่าเป็นชื่อฝรั่งชื่อ
คือ
ก็น้องก็จะมีชื่อจริงเป็นชื่อไทย แล้วก็ชื่อเล่นก็จะเป็นชื่อฝรั่ง
อืม
ที่แบบอ่ะทุกคนเรียกกันได้
อย่างคนโตนี่มีแผนในการเข้าโรงเรียนหรืออะไรอย่างแผนที่ว่า
โรงเรียนโทรตามแล้วค่ะ
อ่ะ
โทรตามไม่เหรอจริงเหรอ
ใช่โรงเรียนโทรตามแล้วบอกว่ามกรา
ขวบครึ่งเองนะขวบกว่า
บอกว่า
สองงานพอมกรานี้ก็สองขวบ
ใกล้ใกล้
ก็ตกใจเหมือนกันค่ะโรงเรียนบอกว่าเออยิ่งเร็วยิ่งดีนะคะ
เออ
<laughs> น้องจะได้แบบมี
<laughs>
skill แต่เราโชคดีคือ อยู่คอนโดค่ะแล้วน้องๆมีเด็กมีเพื่อนเล่นอยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้ขาด
อ่า
social skill หรือไม่ได้ขาดแบบ
อืม
คือไม่ใช่เข้ากับคนไม่ได
เออ คงไม่ได้อ่า
้ เราก็พยายามพาเขาไปนู่นไปนี่ได้ไปเข้าสังคม
เป็นนี้
ก็เรื่องโรงเรียนคิดว่าไม่รีบดีกว่าเรามีเวลากับเขาแค่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเขาก็โตแล้ว
อืม แพทคิดไว้ในใจไหมครับว่าจะช่วงประมาณสักสองขวบครึ่งหรือสองขวบหรือหรือสามขวบเลยทีเดียว
แพทว่า ถ้าถ้าใจแพทคือสามแต่แต่คุณพ่อก็บอกว่าสองขวบครึ่งก็ได้ให้เขาได้ไปเตรียมตัว
สามเลย อืม ไม่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน ทุกอย่างตอนนี้คือแบบปล่อยแบบอ่ะค่อยดูละกันไม่
แสดง
อ่า
อยากรีบไม่อยากแบบกดดันหรือว่าสร้างเขาเรียกว่าอะไรขอบเขตอะไรมากค่ะ
แสดงว่าคุณแม่ก็ติดลูกใช่ไหมคะแบบไม่ไม่อยาก
ติด
โอ้โหติดมาก
ให้ไป
รู้สึกว่าเขายิ่งโตยิ่งน่ารักค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อยู่ในวัยที่กำลังพยายามพูดสื่อสารกับเราได้ คือเขาเข้าใจหมดเลยนะคะ เข้าใจทุกอย่างที่เราพูด แค่อาจจะยังไม่รู้จะพูดเป็นภาษาอะไรเขาได้รับทั้งทั้งไทย
ไม่
ทั้งอังกฤษ ทั้งอีสานจากพี่เลี้ยง
ครับ
ก็เลยแบบ เขาไม่รู้จะพูดภาษาอะไรก่อน
<laughs>
ได้หลายภาษาไง
ดี
ได้ภาษา
ได้หลายภาษา
ใช่ค่ะ
อืมแต่ถ้าเกิดลูกไปโรงเรียนคุณแม่จะไม่ร้องห่มร้องไห้ใช่ไหมหลายคนเป็น
ให้ลูกแล้วกันค่ะ
นั่นน่ะสิคะคือก็โชคดีที่เราอาจจะมีคนเล็กให้คอยดูแล
นั่นน่ะสิ
เออ
อยู่
โอเคไหม
โอเคครับขอบ
ขอบคุณนะ
<laughs> ขอบคุณ
คุณครับแม่
คะ
มาก
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ที่ไทยนะ
เดี๋ยวขอ
ค่ะ ได้เลยได้เลย